คำสอนของพระเจ้าเรียกว่าไตรสิกขา สามไตร สิกขาก็คือการศึกษาสิกขาเป็นภาษาบาลี ศึกษาเป็นภาษาสันสกฤต การศึกษาสามอย่าง อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา นะ หรือแบ่งออกมา ขยายออกมาเป็น สาม ในจรณะ15ขยายมาเป็นศีลอปนกปฏิปทาสาม แล้วก็สัทธรรมเจ็ด นี่คือขยายมาสามเหมือนกัน สามสิกขา เมื่อปฏิบัติโดยมีศีลเป็นหัวข้อหลัก อันนี้แหละอาตมาย้ำพยายามบอกศีลแต่ละข้อเนี่ย มันจะต้องมีพันธกิจหรือมี สัมพันธภาพกับอปัณณกปฏิปทาสาม ไม่ได้แยกกันนะ แยกกันไม่ได้ที่คนหนึ่งคุณ เรื่องของสัตว์ คุณจะไม่ฆ่าคุณจะไม่ทำร้าย คุณจะไม่เบียดเบียน คุณจะมีแต่กรุณา เอ็นดูกัน เอื้อเฟื้อเจือจานกัน หวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ นี่ท่านตรัสไว้ชัดในรายละเอียดของศีลข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นในคนเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดที่เราจะต้องจัดการปฏิบัติตามศีลของพระเจ้านี่สำคัญที่สุด สัตว์เดรัจฉานอาตมาก็พูดแยกไว้ฟังแล้ว สัตว์เดรัจฉานแต่ละตัวนะ ปล่อยมันไปมันอยู่ตามยถากรรมของมันเราไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจะไปจัดการกับวิบากกรรมของมัน เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้สอนมันไม่ได้มันเป็นอเวไนยสัตว์แท้ สัตว์เดรัจฉานน่ะ ไม่ต้องไปก่อวิบากกับมันโดยที่เรียกว่าไปเกี่ยวข้องเอามันมาเลี้ยงเอามันมาฆ่ากินอะไร ไม่ต้องมันเป็นวิบากทั้งนั้น วิบากด้วยรักเอามันมาเลี้ยง ยิ่งวิบากเอามันมาใช้งาน คุณเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คุณก็จูงไปกินหญ้ามันก็กินของมันเอง แค่คุณจูงมันคุณคุ้มและคุณเอาประโยชน์จากควายเท่าไหร่ เพราะงั้นเรื่องสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไป ปล่อยเข้าไปตามยถากรรมไม่ต้องไปเลี้ยงไม่ต้องไปรักไม่ต้องไปชังไม่ต้องไปเอาเข้ามาใช้แรงงาน ใช้แรงงานคนด้วยกันนี่ ฝึกคนให้มีความสามารถ แต่คนมันเห็นแก่ตัวมันก็ไปเอาแรงงานช้างเอาแรงงานควายเอาแรงงานม้าเอาแรงงานอะไรมากันใช่ไหม มันพูดยังไงมันก็ไม่หยุดกันหรอก มันทำกันทั้งโลกอะ แต่มันก็ได้ประโยชน์นะมันเห็นแก่ตัว ไปพูดยังไงก็บอกไอ้พวกนี้มันบ้าไอ้คนโพธิรักษ์มันบ้า ก็เขาได้ประโยชน์นะ ประโยชน์ที่คุณเห็นแก่ตัวคุณก็ได้ประโยชน์ของคุณที่คุณได้ส่วนตัวคุณ แต่คุณไม่รู้ ซ้อนกรรมวิบากคุณไปใช้ม้าใช้ควายใช้ช้างคุณเอาเปรียบมัน กรรมวิบากคุณจะต้องไป เวียนวนอีก ม้าช้างงัวควายที่ มันเป็นเจ้าหนี้คุณนะเพราะคุณไปใช้มัน ไปเอาเปรียบมัน วิบากกรรมหมุนเวียนเข้า นี่ยังไม่ใช่แค่ไปกินมันนะกินมันเอาชีวิตมันเลยอ่ะ ไอ้นี่ไปเอาแรงงานมัน ความซับซ้อนของกรรม ของวิบากพวกนี้เนี่ยเยอะ ละเอียดละออยากที่จะเข้าใจ มันเทวนิยมไม่รู้เรื่องกรรมวิบาก เรื่องสายเทวนิยมเรื่อง โลกีเขา ศาสนาอื่นนะศาสนาแต่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ เขาก็วนเวียนอยู่ในวงวัฏ สงสารวนเวียนอะไรใช้หนี้กันและกัน ได้เปรียบกันก็ไปเป็นผู้อยู่เหนือ เสียเปรียบก็ลดลงมาลดลงมาเสียเปรียบมากที่สุดก็มาอยู่ล่างสุด ดูอย่างอินเดียเงี้ย จนกระทั่งยึดชั้นวรรณะ ชั้นต่ำสุด ชั้นสูตร ต่ำกว่านั้นไม่ต้องพูดเลย ชั้นจันทานไม่ต้องพูดเลยถูกเหยียบย่ำขนาด ฝ่ายคนจีนฉลาด สายปัญญา ก็ ชั้นวรรณะน้อย ฝ่ายตะวันตก ฝ่ายยุโรปฝ่ายเทวนิยมอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่เทวไม่ใช่ปัญญานิยม ไม่ใช่สายเอเชีย เขาก็แบ่งชั้นวรรณะของเขาอีกแบบหนึ่ง แบ่งสีผิวแบ่งฐานะ แบ่งอำนาจทางโลกแบ่งอะไรอะไรก็ เหมือนกันนะ เขาแบ่ง อีกมุมหนึ่งไงอีกเหลี่ยมหนึ่งไปอีกมิติหนึ่งไป เสร็จแล้วมันก็คือเบียดเบียนกัน เหยียดกัน เบียดเบียนกันเหยียดกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วบอกโอ้ คนเราเนี่ยมันเหมือนกันนะอาการ32ได้มาเป็นคน เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะ เพศผิวพรรณใด คนอยู่ใน ฐานะใด ส่วนไหน เขาก็มีอุดมคติกันนะทางตะวันตกทางยุโรป เสมอภาค พระราดรภาพสันติภาพอะไรของเขาเนี่ย เขามีสาม แต่อาตมาเนี่ย เป็นคนเอามายืนยัน ภาษานี้เป็นภาษาสมัยใหม่เสมอภาคพระราดรภาพ สันติภาพอะไรเนี่ย ภาษาสมัยพระพุทธเจ้ายังไม่มีอันนี้ เพราะว่า มันเป็นยุคสมุรณาญาสิทธิราชแต่มันก็ยังมีชั้นเฉชั้นมี ข่มขี่ข่มเบ่งแล้วก็ยังเบ่ง ชั้นที่จะเป็นเจ้าโลกที่จะเป็นเจ้าอำนาจบาตรใหญ่อะไรอยู่เนี่ย มันหมดที่ไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นใครรู้ก่อน ใครมีปฏิภาณหลุดพ้นโอ้ยอย่ามาแบ่งกันเมตตาเกื้อกูลช่วยเหลือกันสิใครเหนือกว่าคนนั้นเสียสละใครเหนือกว่าคนนั้นยอมรับใช้ พูดอาตมาใช้ศัพท์ถูกแล้วนะ ผู้ที่เหนือกว่า รับใช้ ก็คือช่วยเหลือนั่นแหละทำงานนั่นแหละ ทำงานช่วยไอ้คนที่มันด้อยกว่าสิ ก็คุณเหนือกว่านะ ทำงานช่วยเขาสิ เหมือนพ่อแม่ก็ต้อง ช่วยลูกลูกมันอ่อนกว่ามันไม่เป็นมัน ยังไม่รู้น้อยกว่าด้อยกว่าพ่อแม่ก็ต้องช่วย อย่างนี้ต่างหากคือความเจริญ ไอ้คนเหนือกว่าแล้วไปเอาเปรียบคนด้อยกว่าไอ้นี่มันความชั่ว มันก็ง่ายๆเงี้ยแต่เขาไม่รู้ตัวกัน เพราะงั้นผู้ที่สูงกว่าเหนือกว่าต้องมา ทำงานรับใช้ผู้ที่ ไม่ใช่รับจ้างนะอาตมาพยายามแยกศัพท์คำนี้อยู่ไม่ใช่ไปรับจ้าง เอาสิ่งตอบแทนจากคนที่ไปทำงานให้เขาไม่ใช่ เสียสละจริงๆเลย เพราะมันเป็นสัจจะ คนเหนือกว่าเก่งกว่ารู้กว่า ฉลาดกว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องช่วยคนที่เขายังด้อยกว่า นะไม่ใช่ไปข่มไปเบ่งดีไม่ดีเอาเปรียบเลยดีไม่ดีฆ่าทิ้งเลยแต่มันก็ซ้อนอยู่คนเจริญมันเจริญเจริญไปถึงขีดโลกุตระ แต่คนยังโง่มันยังโง่ดักดานยังฆ่าแกล้งกันอยู่นี่ ยังไม่หยุดเลย แต่มันก็ยับยั้ง ซึ่งอาตมาก็พูดไปแล้วว่า สงครามโลกมันไม่เกิดหรอก เพราะมันมีปฏิภาณรู้แล้วมีไหวพริบรู้แล้วว่า เฮ้ยถ้าเกิดสงครามโลกเขาเนี่ยหมด โลกนี้หมดแหละ มันก็ต้องอยู่กันอย่าง จิตวิญญาณเป็นประธาน จิตวิญญาณเห็นผู้ด้อยกว่าเกื้อกูลเสียสละ ศาสนาคริสต์สอนเขาตบแก้มซ้ายแล้วก็เอาแก้มขวาอื้อแก้มขวาก็ตบอีกที แต่ศาสนาพุทธเนี่ยแม้เขาจะฆ่าเรา ยอมจะตัดแขนก็ยอม เขาบอกเขาตัดแขนก็ดีเลยนะ เขายังไม่ เลื่อยเอาเลื่อยมาเลื่อยตัว เขาเลื่อยตัวก็ยังดีนะขาดส่วนขาส่วนแข้งส่วนนั้นส่วนนี้ไปก็ยังไม่ฆ่าเอาชีวิตอะไรเงี้ย เขาเอาชีวิตก็เอาไปไม่ต้องไปอาฆาตมาตร้ายอะไรเขา ชีวิตของคน อาตมาเห็นแล้วว่าศึกษาไปเถอะ และโดยเฉพาะความรู้ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ แล้วเอามาตรัสให้พวกเรารู้ เรียกว่าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเอาที่ท่านรู้มาตรัสมาพูดมาอธิบายมาบอก ให้เราได้รู้ตามก็เลยมีคำ รวมกันซะ เอามาสมาร์ทกันเข้าไปเป็น คำเดียวคือตรัสรู้ รู้สิ่ง ให้พวกเราได้รู้สิ่งที่ท่านตรัส หรือท่านตรัสสิ่งที่ท่านรู้มาก่อน ท่านรู้มาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เอามาตรัสให้คนอื่นได้รู้ตามเอาไปปฏิบัติตาม บรรลุผลตาม นี่คือเรื่องของคน เรื่องของมนุษยชาติเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องของความเป็นมนุษย์ ไอ้ไปอยู่เหนือกันฆ่ากันแกงกันมีอำนาจบาดใจกันเป็นเจ้าโลกกันนะมันเก่าโบราณแล้ว มันตั้งแต่ยุคโอ้ดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ยุคคนเถื่อนนะ จนกระทั่งมานึกว่ามันเจริญ มาแย่งมาฆ่ามาแกงแสดงอำนาจสมัยเจงกิสข่าน สมัยอเล็กซานเดอร์มหาราชอะไรเงี้ยล่าอาณาจักรล่าเมืองขึ้นล่าอะไร โอ้ย ไอ้นี่มันเก่าแก่เห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังเก่าแก่จะล่าเมืองขึ้นจะเป็นแต่เพียงวาทกรรมเปลี่ยนแปลงว่าฉันช่วยเหลือคุณอาตมาถึงบอกว่า เลวที่สุดในแผ่นดินคือ หากินบนคำว่าช่วยเขา ขี้หมาเน่าๆเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เรื่องเลย นะ มันก็ใช้แต่วาทกรรมโวหารภาษาพูดไป เพราะไอ้เรื่องภาษาโวหารเนี่ยเราจะต้อง อาตมามีสำนวนหนึ่งว่า เขาพูดมาเอาห้าหาร ถ้าหารไม่ลงตัวโยนทิ้ง คือเอามาไตร่ตรอง วิจัยแยกแยะดูให้ชัดเจนเลย ว่าไอ้ที่พูดมานะมันหมายถึงอะไรกันแน่ละเอียดละออแล้วมันมีซับซ้อนลึกซึ้งซ้อนอยู่ในนั้นยังไง มาดูดีๆ มันมีอะไรซ่อนกลซ่อนเชิงอยู่ในนั้นในนั้น คนเราเนี่ยนะมีอะไรซ่อนกลหรือซ่อนเชิงอยู่ โดยรู้ตัวก็มี เจตนาจะซ่อนเลย โดยไม่รู้ตัวก็มี เพราะจิตมันจะเอาเปรียบเอารัดมันจะ เห็นแก่ตัวมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็ โดยไม่รู้ตัวมันก็ต้องเอาเปรียบให้ได้ ก็มี นะ เพราะฉะนั้นคนที่รู้แล้วไม่เอาเปรียบ รู้ตัว อย่าไปทำ เสียสละดีกว่าประเสริฐกว่า เอาเปรียบเลว เกื้อกูลผู้อื่นดี พระพุทธเจ้ามาสอนคนมาให้คนพิสูจน์จนกระทั่ง ไม่มีตัวตนไม่มีสมบัติ อะไรต้องเป็นของตัวเลย แล้วก็มี ความขยัน เพราะงั้นอวรรณะเก้าจึงจบด้วยวิริยารัมภะกับอปัจจยะ อปัจจยะไม่ต้องมีอะไรของตัวเลยไม่สะสมอะไรเลยเป็นของตัวเลยอปัจจยะ แต่เป็นคนยอดขยันสร้างสรรค์ สร้างสรรค์แล้วก็เสียสละ สร้างแล้วก็เอาออกไปสร้างแล้วเป็นไงให้หมด สร้างมาเท่าไหร่ให้หมด ที่อาตมาใช้ศัพท์ว่าเสียภาษี 100% ให้หมดให้ไปไหนก็ให้ไป ถ้าไม่กระจาย ให้ไปแล้วก็กระจายทันทีปื๊ดไปเลยสะพัดไม่มีที่พักเลยนะ สะพัดแบบไม่มีที่พักมันก็กระจายไปทั่วถึงกันมันก็มีที่เก็บ แต่สะพัดไปแล้วมันมีที่พักอยู่ ก็เป็นกองกลาง แล้วกองกลางก็ จัดการสะพัดอีกทีนึง พวกเราก็แบ่งกินแบ่งใช้จากกองกลางกองกลางเราจะอุดม เพราะคนสร้าง เป็นคนกินน้อยใช้น้อยจึงมีส่วนเหลือส่วนเกิน และส่วนเหลือส่วนเกินนั่นแหละก็กองรวมกันอยู่ใน กองกลาง คุณคนหนึ่ง มีแรงงานทำงานตีราคาแล้วประมาณ1,000คุณกินใช้200ก็เหลืออีกตั้ง800คนหนึ่ง800 2คน 1,600 3คน เท่าไหร่แล้วอะ5คน10คน20คนเข้าไปมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นกองกลางของคนจนเนี่ย มาก เพราะฉะนั้นเอามาสร้างของส่วนกลาง เป็นของส่วนกลางของที่ร่วมกันใช้ร่วมกันอาศัยร่วมกันอยู่เป็นของตัวของตน หรือเรียกว่าสาธารณูปโภค มันก็ดู มี อุดมสมบูรณ์แข็งแรง อย่างบ้านเราตอนนี้เอา สายไฟ ไฟฟ้าลงดินหมด เอาท่อ ร้อยใต้ดินหมดเลย ไม่ให้มันรกรุงรังเสาไฟฟ้าเอาออกหมด สายไฟ แพงนะทำแพง เราทำได้ แต่คนไม่ค่อยรู้หรอกแต่เราพวกเรารู้ที่พูดให้ฟังจะรู้ เขารู้ก็นะทางสายทางด้าน โยธาเขารู้ทั้งนั้นนะ เอาสายไฟฟ้าลงดินนี่มันแพง แต่อยู่บนนี้ก็มัน ก็ถูกกว่าพูดง่ายๆซะ นะ เราทำได้บ้านลาดเราทำแล้ว เอาลงดิน โดยเฉพาะในด้วนส่วนกลางส่วนใน หมดละ ส่วนนอกออกไปเราก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรเขา มากมันส่วน ก็มันนอกไปรัศมีมันไม่ใช่เราทีเดียวกึ่งกันอะไรพวกนี้ แต่ในส่วนเราสิทธิเต็มที่เราเอาลงหมดละ หมดไปหลายล้าน แล้วก็ทำ เรียบร้อย ปลอดภัยด้วย สายแรงสูงข้างบนโอ้โหไม่ดี ไม่ปลอดภัย ดีไม่ดีงูพาดปั๊บช็อตด้วยไหม้อะไรอีกตัวเองงูก็ตายอะไรว้าไม่ดีเลย นี่พูดง่ายๆยกตัวอย่างตื้นๆ มันทั้งไม่ปลอดภัยทั้งไม่งอยสวยทั้งไม่ค่อยดีงามไม่สมบูรณ์แบบไอ้นี่สมบูรณ์แบบเลยเรียบร้อย อะไรพวกนี้เป็นต้น สิ่งที่เราทำได้ในชาวโศกเราเนี่ย คนจนนะ คนไม่มีเงินนะไม่ใช่พูดเล่นมันไม่มีจริงๆเราไม่ได้ไปเอามากอบมาโกย ไม่ไปเอามาสะมาสมเรามีแต่ทำแล้วก็สะพัดสะพัดสะพัด เป็นแต่เพียงว่าเหลือ พอหมุน คงคลังนิดหน่อย พอสะพัด ประจำวันประจำเดือนประจำปีอะไรพอเป็นไป แล้วก็ประมาณ นะมัตตัญญุตาให้มันได้สัดส่วนหมุนเวียน ได้สัดส่วนไม่ขาดไม่รันช็อต cover ดีพอเป็นพอไปแล้วก็ทำของเรา มันเป็นความฉลาดที่เรารู้ว่าเราจะทำกับสังคม โดยเฉพาะที่สังคมเรารับผิดชอบ สังคมที่เราต้องดูแลช่วยเหลือ อโศกเนี่ยพยายามจะช่วยเหลือ ในที่เป็นชาวโศกขยายออกไป แต่อุดมคติของชาวโศกมันไปขัดแย้งกับอุดมคติของคนข้างนอกเขาไม่เหมือน แม้แต่เถรสมาคมว่าเป็นพวกศาสนาด้วยกัน ยังขัดแย้งกับเราเลย เพราะเขาไม่เอามาจน เขาไม่เอาไม่มียศมีศักดิ์เขายังเป็นโลกธรรม เขายังมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุขเขายังเสพสุข เสพสุขด้วยกามเสพสุขด้วยลาภยศสรรเสริญ เสพสุขด้วยอัตตาอะไรต่างๆนานา ที่เขายัง ไม่รู้ตัว เขายังทำเต็มรูปอยู่เลยเห็นชัดๆอยู่เลย นะ แต่ เราก็จะไปว่าเขาสิทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นต้นตัวการมันเสื่อมกันมาตั้งแต่นานแล้ว มาถึงวันนี้เขาก็รับเชื้อ ถ่ายทอดมาจากความเสื่อมจากรุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นอะไรต่ออะไรเข้ามา เราอาตมาเนี่ยมาเห็นว่าเอ้ยไม่ได้เราต้องแก้ไข ต้องเปลี่ยนแปลงต้องปรับปรุง50 กว่าปีอาตมาแก้ไขปรับปรุงมาเป็นโลกุตระได้แค่นี้แหละไม่มีคนชมอาตมา มีพวกคุณเห็นคุณค่าชมสุดกล้าสุดเสียน พูดยกยออาตมาจนกระทั่งคนอื่นเขาจะอ้วกแตกตาย ยกย่องโพธิลักษณ์มันอะไรกันว่ามันก็ยกยอยกย่องกัน อาตมาก็รู้ตัวเองว่าไอ้คำยกยอยกย่องนั่นนะ อาตมาจะยินดีได้คำยกยอยกย่องเหรอ ถ้าอาตมายกยินดีได้คำยกยอยกย่องอาตมาก็เป็นขบฏ ขบฏ ต่อพระพุทธเจ้า อย่างแน่แท้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวติเรา ติพระธรรมติพระสงฆ์ ในคำที่เขากล่าวติ ในคำที่เขากล่าวตินั้น คำที่ไม่จริง เธอทั้งหลายควรแก้ ฟังให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าเขาติทั้งหลายแล้วก็เฉยเสีย เหมือนอย่างพวกธรรมชโย ใครก็ติแล้วเฉยอย่าไปตอบโต้ เธอทั้งหลายควรแก้ให้เห็นโดยความไม่เป็นจริง ก็เขามาติเราไม่จริงอ่ะ แก้ต้องแก้ โดยความไม่เป็นจริงว่านั่นไม่จริง แม้เพราะเหตุนี้ นั่นไม่แท้ แม้เพราะเหตุนี้บอกเหตุบอกผลบอกชัดเจนด้วยเพราะเหตุไม่มีเหตุนะมัน นั่นแม้นั่นก็ไม่มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นจะหาไม่ได้ในเราทั้งหลาย ความจริงเราเป็นเช่นนั้นแล้วก็บอกเขาจริงๆไป ยืนยัน เปิดเผยให้ดูให้ชัดเจนหมดเลย ไม่มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นจะหาไม่ได้ในเราทั้งหลายดูกระภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมทีนี้ เมื่อกี้กล่าวติติเราไม่มีนะติในทวนติ กล่าวชมว่า กล่าวชมเราชมพระธรรมชมเรานี่ท่านหมายถึงพระองค์เองพระพุทธ ชมเราชมเราคือชมพระตถาคตชมพระพุทธเจ้าชมพระธรรมชมพระสงฆ์ เธอทั้งหลายไม่ควรเบิกบานใจ เขามาชม อย่าดังปึง อย่าหน้าบาน ไม่ควรเบิกบานใจไม่ควรดีใจ ไม่ควรกระเหิมใจในคำชมนั้น แม้คำชมท่านก็สอน ดูกระภิกษุทั้งหลายคนพวกอื่นจะพึงกล่าวชมเรา ชมพระธรรมชมพระสงฆ์ ดูกระภิกษุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลาย จักเบิกบานใจ จักดีใจจักกระเหิมใจในคำชมนั้น อันตรายจะพึงมีแก่เธอทั้งหลาย ถ้ามีอาการที่มันฟูใจสรุปคำง่ายๆมันฟูใจมันฟูฟอง เพราะเหตุนั้นเป็นแน่มันจะต้องเป็นภัยมันจะฟูฟอง เพราะเหตุนั้นเป็นแน่ดูกระภิกษุทั้งหลาย คนพวกอื่น จะพึงกล่าวชมเราชมพระธรรมชมพระสงฆ์ในคำชม คำที่จริง เธอทั้งหลายควรปฏิญญาณให้เห็นด้วยความเป็นจริงว่านั่นจริง แม้เพราะเหตุนี้ นั่นแท้ แม้เพราะเหตุนี้ แม้ในคำนั้น ก็มีในเราทั้งหลายชมนะ แม้ดังนั้นก็มีในเราทั้งหลาย และคำนั้นหาได้ในเราทั้งหลาย คำตรัสพระเจ้าในพระกราฟนี้มี แค่นี้ อาตมาทำตามคำสอนพระอนุสาสนีของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น คนชมอาตมาอาตมาก็ฟังอ๋อมี ก็จบในตัว ไม่คัดค้าน ชมก็ชมไปก็ถูกแล้ว เขาติ มีในเราอันใดเราก็แก้เสีย ปรับปรุงตัวเสียขอบคุณเขากราบเขาเลยเขาติเราอะ มันเป็นคุณค่าประโยชน์เราเหลือเกินเราแหมโง่ไม่รู้ตัว ให้เขามาบอกให้เขามามองให้ ต้องกราบขอบคุณเขาที่เขาติ เพราะฉะนั้นคำติจึงเป็นคุณค่าอย่างยิ่ง คำชมนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสเลยในสูตรที่อาตมาจำไม่ได้แล้วในเล่มไหนอ่อน ไม่มีค่าใดเลยคำสรรเสริญ ท่านตรัสว่าเป็นคำเลวร้าย ไม่ทำให้เกิดเจริญใดๆในคำสรรเสริญ มีแต่จะทำลายเรา เราฟังเราคิดดีๆจริงที่สุดเลยใช่ไหม คำติมีคุณค่าคำชมไร้ค่าแต่คนไปชมไปชอบสรรเสริญยกย่องยกยอจึงสวยอยู่ เห็นไหม